แต่พระองค์ไม่ได้ให้สังเกตแค่กิ่งไม้พระองค์ให้สังเกตว่า รูปไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสีย ตาไม่ใช่ของเธอจมูกลิ้นกายใจไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสีย การละเสียได้นั้นจักเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่เธอทั้งหลายสิ้นกาลนาน ถึงเราจะไม่ละมันยังไงมันก็ต้องจากเราใช่ไหม ตาโยมต้องพังหูจมูกลิ้นกายใจโยมต้องพัง เราจึงเห็นความพังก่อนพังไง เราจะได้ปล่อยวางเวลามันพังจริงๆเราจะได้ไม่ทุกข์ และเราจะเข้าถึง อมตะธรรมคือความไม่ตายได้ ผู้ที่สังเกตเห็นสิ่งที่พังจะไม่พัง